ครับ มลพิษทางอากาศ ทำให้ชาวยุโรป เสียชีวิตก่อนวัย หน่วยงานสิ่งแวดล้อม ทวีปยุโรปหรือ อี อี เอ ระบุว่า มลพิษทางอากาศ ยังคงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมในยุโรป และทำให้มีผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรกว่า สี่แสน คน โดยฝุ่นละอองรวมถึงโอโซนระดับ พื้นดิน และไนโตรเจนไดออกไซด์ เป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาระบุ เกี่ยวกับระบบหายใจ โรคหลอดเลือดโลหิตหัวใจมะเร็ง และทำให้ประชาชนมีชีวิตสั้นลง ผู้อำนวยการของ อี อี เอ กล่าวว่า แม้ว่าจะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ในทศวรรษที่ผ่านมา แต่มลพิษทางอากาศยังคงส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั่วไปของชาวยุโรป นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดปัญหาความสูญเสียอื่นๆรวมถึงค่าใช้จ่ายโรงพยาบาล สูญเสียเวลาทำงานและปัญหาสุขภาพ ข้อหนึ่ง จากข่าวสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาใด สอง สาเหตุสำคัญของปัญหา ดังกล่าวคืออะไร สาม นักเรียนคิดว่าในอนาคตปัญหานี้จะมีแนวโน้มอย่างไร สี่ แนวทางในการลดปัญหา แนวแนวทางในการลดปัญหานี้สามารถทำได้อย่างไร ข้อห้าสุดท้ายนะครับ นักเรียนเคยพบเห็นปัญหาต่างๆตามข่าวนี้ในชีวิตประจำวันหรือไม่อย่างไร อ่าอันนี้ข่าวเกี่ยวกับ มลพิษนะฮะ ของทวีปยุโรป ครับมาดูแบบฝึกหัดนะครับ แม่น้ำสายยาวที่สุดของทวีปยุโรปคือแม่น้ำโวลกา แม่น้ำนานาชาติที่ไหลลงสู่ทะเลเหนือคือแม่น้ำไรน์ ชายฝั่งเว้าแหว่งที่เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งเรียกว่าฟยอร์ด เทือกเขาในสหพันธรัฐรัสเซีย ที่เป็นพรมแดนระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปก็คือเทือกเขายูราน เทือกเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนคือเทือกเขาพีเรนิส ยอดเขาสูงที่สุดของทวีปยุโรปคือยอดเขาเอลบรูส มองบรังเป็นยอดเขาสูงสุด ของเทือกเขาแอลป์ ช่องแคบที่คั่นระหว่างทวีปยุโรปและทวีปอเมริกา ช่องแคบที่คั่นระหว่างทวีปยุโรปและทวีปแอฟริกานะครับ ช่องแคบยิบรอลตาร์ กระแสน้ำที่ไหลเลียบชายฝั่งตะวันตกของทวีปยุโรปคือกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ ประเทศเดนมาร์กมีลักษณะภูมิอากาศแบบ ภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก รัสเซียเรียกเขตป่าสนว่าไทกา ทะเลที่อยู่ในระหว่างทวีปยุโรป และทวีปเอเชีย ทวีปแอฟริกาคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แบล็กฟอเรสต์ ตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนี น่านน้ำที่มีปลาชุกชุมในทะเลเหนือเรียกว่าด็อกเกอร์แบงค์ มัสซิฟซองทราเป็นที่ราบสูงอยู่ในประเทศฝรั่งเศส อากาศอบอุ่น ในฤดูหนาว ร้อนจัดในฤดูร้อน และมีฝนตกในฤดูหนาว คือลักษณะภูมิอากาศแบบ เมดิเตอร์เรเนียน